ถามว่า เพื่อไทยกับคุณประยุทธ์จับกันได้ไหม
อืม
ไม่มีทางเลยข้างกันตายไปข้างหนึ่ง
อืม อืม ครับ
ใช่ไหมฮะถามว่าเพื่อไทยกับประวิตร พอได้ไหม
ประเมินยังไง
คุณประวิตรก็บอกเอ๊ะ ถ้าจับเดี๋ยวกูมีสวอีก
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ที่จะช่วยอีกก็ยังมีหนทางใช่ไหมเพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณประวิตรก็ต้องยอมจับมือกัน
ครับ อืม
กับเพื่อไทยบ้างอะไรต่ออะไรแต่ว่าที่ผมพูดไปเนี่ยนะฮะ
อืม
คือว่า ตอนนี้เรื่องเลือกตั้งไม่เสร็จ
ครับ
ตัวเลขยังไม่ออก
อืม
ใช่ไหมฮะ มันก็ไม่รู้อะไรเป็นไรหรอก
อืม
นะได้แต่พูดกันไป
ครับ
ใช่ไหมต่อเมื่อผลการเลือกตั้งเสร็จสิ้นนะ ใครจะเป็นแกนนำจากจัดตั้งรัฐบาลล่ะ
อืม
แต่ถ้าดูคร่าวๆยังไม่มีอะไรนะ
ครับ
เพื่อไทยเขาน่าจะได้เป็น
ก็น่าจะอันดับหนึ่งแหละอ่า
ใช่เป็นแกนนำจับ
อ่า
ตั้งรัฐบาล แล้วเขาจะเอาใครรวมอ่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะเขาอาจจะไม่เอาพลังประชารัฐก็ได้ถ้าเสียงเขาพอ
ครับครับ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเขาไม่พอเขาก็ต้อง
ครับ
ไปเอาพลังประชารัฐ
อืมอืม
นี่ผม กับเพื่อไทยหรือคุณทักษิณเนี่ยมันเป็นพี่น้องกัน
อืม
ก็เหมือน คุณประวิตรประยุทธ์อนุพงศ์เนี่ยนะผมก็พี่น้องกัน
ครับ ครับ
ใช่ไหม แล้วผมก็เคยปกครองคุณทักษิณ
อ่า
มาตั้งแต่เป็นนักเรียนนะ
อ่า
ครับ งั้นเราก็ ไปกันได้นะบอกตรงๆนะ
ครับ ครับ
ถึงแม้จะอยู่คนละพรรค
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเพื่อไทย
เดี๋ยว
จัดรัฐบาล
เมื่อสักครู่เนี่ยบอกไปกันได้อันนี้หมายถึงเพื่อไทยถูกไหมอันนี้ชัดเจนโอเค
ใช่ ถ้าเผื่อเพื่อไทยเขาจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
ผมก็ร่วมได้สบายอยู่แล้วใช่ไหมื
อ
แต่ถ้า
ม
เพื่อไทยเขา จำเป็นนะที่ต้องเอาพลังประชารัฐมา
ครับ
แล้วถ้าผมบอกผมไม่เอาคุณประวิตร
อ่า
ผมก็ต้องออกมาดิ อ๋อแล้วออกมาไปไหนอยู่กับคุณประยุทธ์เหรอ
อ๋อ
มันก็มีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วเนี่ยใช่ไหม
<laughs> เออ อ่าเส้นทางมันมีไม่มากนัก
เออ